สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Key of Life กับหนังสือและมุมมองหลากหลายความคิด ที่จะทำให้ชีวิตของคุณเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นได้ สำหรับเรื่องราวที่หยิบยกมาในวันนี้ มีชื่อว่า รู้จักวิธีคิดตามแบบวิถีคนรวย หากอยากจะรวย คุณจะต้องคิดให้เหมือนคนรวย แล้วจะต้องคิดอย่างไร ถึงจะกลายเป็นคนรวยได้ เพียงแค่คุณลองเปลี่ยนวิธีคิด เพื่อเปลี่ยนชีวิตของคุณ ลองทำตามทีละข้อข้างล่างต่อไปนี้ คุณก็จะสามารถเปลี่ยนชีวิตของคุณให้มีเงินเก็บแบบคนรวยได้ ต้องคิดอย่างไร ลองทำดูนะคะ ข้อหนึ่ง คนรวยจะคิดสร้างเนื้อสร้างตัวด้วยตัวเอง เริ่มต้นจากสองมือเปล่า โดยไม่หวังพึ่งพาคนอื่น ข้อสอง คนรวยจะคิดว่าจะต้องทำธุรกิจของตัวเองเท่านั้น ไม่ใช่เป็นลูกจ้างกินเงินเดือน ข้อสาม คนรวยจะรู้จักทำมาหากิน มีหัวการค้า ชอบคิดหาช่องทางการหาเงิน ข้อสี่ คนรวยจะมีนิสัยรักการแข่งขัน ข้อห้า คนรวยจะคิดการใหญ่ไม่มองสิ่งเล็กๆ ข้อหก คนรวยมักมองหาโอกาสไม่สนใจอุปสรรคที่เกิดขึ้น ข้อเจ็ด คนรวยมักจะชื่นชมและยินดีกับผู้ที่ประสบความสำเร็จ ไม่มีความอิจฉาริษยา ข้อแปด คนรวยมักจะเลือกคบแต่คนที่ประสบความสำเร็จและคนที่คิดบวกเท่านั้น ข้อเก้า คนรวยจะคิดแล้วทำ ไม่ผัดวันประกันพรุ่ง ไม่รอเวลา เมื่อมีโอกาสจะลงมือทำทันที ข้อสิบ คนรวยจะตามหาความมั่งคั่งที่ไม่ใช่รายได้ประจำ ข้อสิบเอ็ด คนรวยบริหารเงินได้และใช้เงินเป็น ข้อสิบสอง คนรวยรู้จักบริหารพอร์ตการลงทุน ข้อสิบสาม คนรวยให้เงินช่วยทำงาน ไม่ใช่ทำงานเพื่อหาเงิน ข้อสิบสี่ คนรวยจะชอบการเรียนรู้อยู่ตลอดเวลา หมั่นฝึกฝนทักษะใหม่ๆอยู่เสมอ ข้อสิบห้า คนรวยจะใช้ชีวิตสมถะเรียบง่าย กินอยู่ง่ายๆ แบบคนธรรมดาทั่วไป ข้อสิบหก คนรวยระวังเรื่องการใช้จ่ายเล็กๆน้อยๆ ข้อสิบเจ็ด คนรวยจะคิดก่อนซื้อและนึกถึงอนาคตเสมอ ข้อสิบแปด คนรวยจะซื้อของเพราะสิ่งนั้นมีความจำเป็นเท่านั้น ข้อสิบเก้า คนรวยเข้าใจว่าเงินมาจากที่ไหน และกำลังจะไปที่ไหน ข้อ ยี่สิบ คนรวยรู้จักวางแผนทางการเงิน ข้อ ยี่สิบเอ็ด คนรวยพยายามจะเพิ่มรายได้ รู้จักเก็บออมมากกว่าใช้จ่าย ข้อ ยี่สิบสอง คนรวยจัดสรรเงินเก่งเพื่อการใช้ชีวิต เพื่อการเก็บออม และเพื่อการให้ ข้อ ยี่สิบสาม คนรวยจะคิดใช้เงินให้เกิดมูลค่าสูงสุด ชอบซื้อของลดราคาหรือต่อราคาก่อนซื้อเสมอ ข้อ ยี่สิบสี่ คนรวยมักจะนำเงินออมไปลงทุนอย่างชาญฉลาด ข้อ ยี่สิบห้า คนรวยจะศึกษาหาความรู้วิธีสร้างเงินล้าน ข้อ ยี่สิบหก คนรวยจะออมก่อนใช้ ไม่ใช่ใช้ก่อนออม และนี่คือตัวอย่างวิธีคิดและมุมมองของคนรวย ลองนำแนววิธีคิดเหล่านี้มาปรับใช้กับตัวเอง เพื่อพัฒนาความฉลาดและความเชี่ยวชาญในการบริหารเงินและการลงทุนของตัวคุณเอง เริ่มต้นคิดแบบคนรวยก็จะช่วยให้เงินไหลเข้ามาในบัญชีของเราได้ไม่ยาก ขอขอบคุณสำหรับหนังสือดีๆ และเรื่องราวดีๆในวันนี้ ที่จะเป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้คุณสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตไปในทิศทางที่ดีขึ้นได้ ถ้าชอบ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Key of Life กุญแจของชีวิต เพราะชีวิตคือการให้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ขอบคุณมาก และสวัสดีค่ะ